ต่อกันที่เมื่อวานนี้นะคะ ใครที่ได้ดู เอ เอฟ ซี Champions League ทู
โอ้
โอ้โห เสียดายจริงๆ
ท่าเรือหรือแมนยูก็ไม่รู้นะครับนั่งดูแล้วแบบอุตส่าห์ดีใจหนึ่งนะโอ้ยหกโมงฝนไม่ตกเว้ย
อืม ใช่
โอ้นี่อันนี้อลอนโซ่ครับ
<laughs>
โค้ชอ้นโอ้คือไลออนซิตี้
อ๋อ
ผมว่าเขาฟิตนะ
เขาเขามาดีนะ
เขาฟิตมากเลยแล้วแล้วตัวตัวพลาดนี่กาตาโชซะด้วย <laughs> สุพนัน
อืม
กาตาโชเมืองไทยหน้าเหมือนกาตาโชมากเลยหลังๆผู้เตะวืดแล้วเขาพลาดง่ายเหลือเกินนะครับลูกนี้แฟนท่าเรือเยอะไหมครับเนี่ยบางทีก็ไม่กล้าวิจารณ์
<laughs>
<laughs> คือสองลูกอ่ะเนี่ยแล้วพอหนึ่งศูนย์เสร็จปุ๊บโดนบีบ pressing แล้วทางฝั่งของโนมุรุชิบุยะพลาดนะครับเนี่ยจังหวะนี้คือนักเตะญี่ปุ่นจริงๆต้องเอาขาไปถึงบอลให้ได้ก่อนปุ๊บแล้วกลายหลุดเดี่ยวครับสองประตูมันเสียแบบโหจริงท่าเรือตั้งตัวไม่ติดนะครับ
อืม ค่ะ
สองศูนย์เสร็จปุ๊บคราวนี้พี่อ้นรังสรรค์ก็จัดใหญ่เลยครับคือเปิดด้านข้างลุยเตะมุมเควินดีโรมรัมเฟลิโปอโมริมเมื่อวานเห็นคนเรียกอโมริมเราก็ตกใจ
อืม อโมริม
แต่เฟลิเป้นะ
ฟิลิเป้ ฟิลิเป้
จนเนี่ยครับเตะมุมทั้งหมดอ่ะแปดครั้งครับจนมาได้ประตูคืนครับก็แก้ตัวสำเร็จครับโนมุรุชิบุยะหม่งเข้าไปครับสองประตูต่อหนึ่งซึ่งนาทีนั้นเนี่ยเราในฐานะคนไทยนะแม้จะไม่ได้มาเชียร์ท่าเรือในไทยลีกแต่ก็แบบเอาวะเดี๋ยวก็เสมอได้โดนสวนกลับโดนจับบอลตกคุกคลิกอะไรก็ไม่รู้ตู้มฉลับ <laughs> เนี่ยคือบอลเวลามันจะแพ้เนี่ยมันจะต้องอย่างเงี้ยสามลูกนะผมว่าพี่โอนรังสรรค์เข้าไปในห้องแต่งตัวกูแบบว่าเฮ้ยแพ้ได้ไงวะลูกหนึ่งลูกสองนักเตะแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแล้วพลาดเนี่ย
โอ้โห อ่า
ไอ้ลูกสามนี่ก็ฉลับแล้วก็ย้อยข้ามหัวเข้าไปคือบอลมันไหนมันเอาเอาง่ายๆนะเราเปรียบเทียบนะเหมือนเลสเตอร์ป่ะ
อืม
เนี่ยที่เจอแมนยูบอลฉลับเงี้ยแล้วก็ย้อยเข้าอย่างเงี้ยมันทำอะไรไม่ได้เลยนะ
ทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆ
สุดท้ายครับท่าเรือแพ้ครับเจอแล้วซิตี้แพ้ไป สามหนึ่งคาจะบอกคาบ้านก็ไม่ได้เล่นที่ บี จี นะคาคาประเทศตัวเองแล้วนะครับโอ้โหแต่ว่าก็ท่าเรือเขาก็คุยมาก่อนแล้วว่าเขาไม่ได้เปรียบในการเล่นใน บี จี ในปทุมธานีเพราะว่ามันก็ไม่ใช่สนามเขาอะ
ค่ะ อืม ใช่
แต่ว่าก็ทำไงได้นะครับก็เลยแพ้ไปสามประตูต่อหนึ่งเลยนะครับ
อืม
น่าเสียดายมากๆเลยนัดต่อไปเราจะถ่ายพุธหน้าเลยครับพุธที่หกพฤศจิกายนนะครับจะเป็นคิวของ True Bangkok เจอกับรีแมนจากฮ่องกงนะครับก็ถ่ายสามสัปดาห์ติดเลยนะครับ
ค่ะ อ่ะ ไปดูฟุตบอลรีโวคัพหน่อยนะคะ
ครับ
ใน
อ่านี่ให้ดูนิดนึง
อันนี้อันนี้ให้ดูโปรโมทก่อน
เวลาเดิมนะครับอันนี้ไปเตะที่ธรรมศาสตร์
อืม
นะครับสนามปกติของ True Bangkok เขาอยู่แล้ว
ค่ะ
ติดตามชมกันได้พุธหน้านะครับ
ใช่แล้ว
อืม
อ่ะ มาดูรีโวคัพค่ะ รอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนะคะ ทางด้านตรังยูไนเต็ดจากไทยลีกสามเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดค่ะ
คุณต้องเรียกชื่อเต็มเขาแซวกันอยู่
ทำไม
เมืองตรังยูไนเต็ด
เมืองตรังยูไนเต็ด
ชนะเมืองทองยูไนเต็ด
เมืองทอง เมืองตรังกับเมืองทองเจอกัน
โอ
เกม้นี้เล่นกันสูสี แต่ว่ากว่าจะมีประตูนี่ครึ่งหลังเลยนะคะเป็นทางด้านของมูฮัมหมัดอิรวันเดอแระตัวสำรองยิงเข้าไปให้เมืองตรังนำไปก่อน
ครับ
หนึ่งศูนย์ อ่ะ เดี๋ยวดู
เมืองทองของคุณไหวป่ะครับเนี่ย
เมือง
<laughs> มีความในใจนะเป็นหมื่นล้านคำอีกแล้ว
ถอนหายใจแล้วกันนะ เอออันนี้อะไรยังเสมอกันอยู่
คุณยังเชียร์อยู่ไหมเนี่ย
ก็ดูได้ไทยลีกก็ดูได้หลายทีมแบบบีจีเมืองทอง
ไม่คุณตอบไม่ตรงคุณยังเชียร์เมืองทองอยู่ไหม
เมืองทองก็เชียร์เอาใจช่วยอยู่
อ่า ยังใส่เสื้ออยู่ไหม
ไม่ได้มีมีเสื้ออยู่ที่บ้าน
<laughs> ไอผมจี้เยอะไปไหม
เออไม่เอาเสื้อ เนี่ยบอกว่าจะเอาเสื้อเมืองทองฤดูกาลนี้มาลืมทุกทีเลย
อันนี้กล้องถ่ายทอดสดเหรอเนี่ยทำไมมันไกล
แหม่
<laughs> อย่างว่าเนอะเป็นเมืองที่ตรังอะเนอะ
ใช่ ก็ ทางเมืองทองเองก็พยายามจะเดินรุก เดินเกมรุกนะคะใส่เกใส่หนักแต่ว่าเจาะไม่ได้จริงๆค่ะก็จบการแข่งขันเป็นเมืองตรังยูไนเต็ดนะคะพลิกล็อกเอาชนะเมืองทองไป
ครับ
หนึ่งศูนย์ เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายส่วนเมืองทองตกรอบไปนะคะผลคู่อื่นที่น่าสนใจก็จะมีเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี อ่าแพ้ทรูแบงคอก
เกษตรแพ้แบงคอก
ใช่
สามหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แต่นำก่อนนะครับ
อ่าใช่
เกษตรนำก่อนนะฮะ
เออ
ช่วงนี้กระแสกำลังมานะครับคุณโตโน่เนี่ย
กระแสกำลังมานะ นะคะชัยนาทฮอร์นบิลค่ะชนะนครราชสีมาบาซ่า เอฟ ซี สามหนึ่งลำปาง
ครับ
เอฟ ซี แพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด หนึ่งสอง ค่ะศรีสะเกษยูไนเต็ดแพ้สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด หนึ่งสาม
อืม
จันทบุรี เอฟ ซี นะคะแพ้ราชบุรี เอฟ ซี ไป สองประตูต่อสามบางกอก เอฟ ซี แพ้ บี จี ปทุม ศูนย์ประตูต่อห้าเลยโปลิศเทโร เอฟ ซี นะคะแพ้ พีที ประจวบไป หนึ่งประตูต่อสองค่ะ
ครับ